ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นะครับก็มี พี่คนหนึ่งถามมาเนาะว่า ไอ ขอดูวิธีต่อสายหน่อยนะครับ ขอดูวิธีต่อสายผ่านปี นะครับแล้วเอาเอาเป็นว่าคือ ผมจะผ่านทุกอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูหมดทุกอย่างเลยตั้งแต่ ปลั๊กไฟลงมาหาไมค์แล้วก็ปี คอร์สนะครับเสียงกลางเสียงเบสนะครับแล้วก็จากจากมิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ละเอียดเลยเนาะในคลิปนี้ ก็ ตัวนี้ผมไม่ได้เป็นมีความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่า ผมเอาประสบการณ์ที่ผมไปเปิดเครื่องเสียงหลายที่เนาะเป็นสิบที่แล้วนะครับตั้งแต่ซื้อเครื่องเสียงมานะครับ ก็ลองผิดลองถูกเกือบทุกงานเลยนะครับไป งานตรงนั้นก็เปลี่ยนไปแบบนั้นไปงานตรงนี้ก็เปลี่ยนไปแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ลองผิดลองถูกก็เองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาที่มันดีที่สุดนะครับผมก็ได้เจอแล้วนะครับที่มันดีที่สุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันดับแรก มาดูจากมิกก่อน นะครับเดี๋ยวจะต่อสายจากมิกตัวนี้คือมิกเนาะ ตัวนี้ต่อผ่านปีนะครับผ่านปีผ่านคอร์สนะครับ ตัวนี้มิกมิกก็เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาสายก่อน เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาสายก่อนเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปสับสายก่อน โอเค อ่า อ่ะโอเคครับ ก็ ตัวนี้คือปลั๊กปลั๊กมิกเนาะตัวนี้คือปลั๊กมิกนะครับ ก็เสียบลงไปในมิก โอเค ตัวนี้คือปลั๊กมิกนะครับโอ้เอาออกมาให้แสงแดดหน่อยนิดนึง มองเห็นเนาะ อ่ะตัวนี้คือ ไมค์โอ้ยไม่ถึง ขยับเข้าไป อ่านี่ตัวนี้คือไมค์เอาตรงไหนก็ได้เอาหนึ่งสองก็ได้หรือสามสี่ อ่ะเดี๋ยวผมเอาหนึ่งสองก็ได้เนาะ โอเคครับก็เสียบลงไป แล้ว ตัวนี้คือขาเข้าเนาะขาเข้านะครับ แล้วไอเสียงเพลงผมส่วนใหญ่ผมจะเอาเสียบตัวนี้เนาะนี่ เสียงเพลงนะ ต่อโทรศัพท์ผมจะเปิดที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มาต่อให้ดู อ่าโทรศัพท์ผมใช้เป็นแจ็คตัวนี้เนาะ หรือเอาพวกรูนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรามีแจ็คแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นไป อ่าตัวนี้ผมเสียบนี้นะครับ แล้วปลายนี้ผมก็ไปเสียบกับโทรศัพท์นะครับหรือว่าเราเล่นจากบลูทูธก็ได้ก็กดปุ่มนี้นะครับ อ่าแล้วคราวนี้ก็ตัวต่อไป ขาออกนะครับ ปกติผมจะใช้แจ็คใหญ่เนาะแต่พอดีผมไม่มีเนาะผมมีแต่แจ็คตัวนี้นะครับ ผมก็เอาตัวนี้เลย นี่ แอล อาร์ นะครับนี่ แอล อาร์ ผมเสียบออกไป นะครับไอ้พวกนี้ก็ พูดถึงเรื่องไอ้ปรับด้วยเนาะ ไอ้พวกปรับเราอย่าอย่าเพิ่งไปปรับอะไรมันมากนะครับ เราเอาไว้ตรงกลางก่อนนะครับนี่ไว้ตรงกลาง พวกนี้เหมือนกันเอาไว้ตรงกลางทั้งหมดนะครับ นี่ไว้ตรงกลาง อ่ะแล้วคราวนี้ไปดู มันไปหลัง power ไปหาตัวไหนบ้าง อ่าโอเคครับเดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้เลย อันนี้เนาะตัวนี้คือสายออกจาก mix นะครับนี่สายนี้ออกจาก mix ถ้าต่อผ่าน pre นะ ตัวนี้ผมเล่น mono นะผมไม่ได้เล่นไอ สเตอริโอนะครับผมเล่น mono เลยแบบรวมเลยเนาะเล่นรวม อ้าวนี่ครับ สายสองเส้นที่มาจาก mix ผมก็มาใส่รวมแจ็ค อ่ารวมแจ็คแบบนี้นะครับรวมแจ็ค ใส่รวมแจ็คเล่นแค่ข้างล่างข้างเดียวนะครับข้างล่าง แถวเดียวแถวล่างนะครับเล่นแค่แถวล่างนะครับแล้วก็ ข้างล่างของ pre นะครับเป็น pre ตัวนี้เป็น pre แล้วก็ pre ผมมันจะมี cross ในตัวเนาะมี cross ในตัวนะครับ ส่วน สายตัวนี้มันเข้าไปแล้ว ส่วนสายออกนะครับสายออก สายออกเอาเอาพูดแบบภาษาบ้านๆเนาะไม่ต้องสาย in สายเอาอะไรนะผมเอาแบบสายออกไอ้สายเข้าสายออกเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะครับฟังง่ายๆตัวนี้คือสอง หนึ่งกับสองนี่เห็นไหมครับมันจะเขียนเลขหนึ่งกับเลขสองนี่ คือเสียงกลางนะครับเสียงกลาง นะครับ แต่ผมเล่น mono เนาะผมเล่นสายเดียวนะครับเพราะว่ามันมาสองสายผมรวมรวมแจ็คแล้วนี่ครับเห็นไหมครับผมรวมรวมแจ็คเรียบร้อย ครับเดี๋ยวลองเสียงให้ดูเลยเอาแบบละเอียดเลยเนาะในคลิปนี้ ตัวนี้คือเสียงกลางผมออกมาสายเดียวนะครับ สายเดียวมันไอ เสียงดนตรีไม่ได้หายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันจะออกมาครบเหมือนเดิมเพราะว่าผมรวมแล้วเห็นไหมครับนี่ผมรวมแจ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ มันออกมา ตัวนี้คือสายเสียงกลางนะครับนี่หนึ่งสองเสียงกลาง แล้วมันไปไหนสายเสียงกลาง มันมานี่ครับ โอ้ นี่ครับมานี่สอดเข้าไปเห็นไหมครับนะสอดเข้าไป ไปหา cross ฝั่งขวามือ นะครับ cross ฝั่งขวามือเนาะ เรามองข้างหลังเป็นฝั่งซ้ายแหละแต่แต่เรามองข้างหน้าเป็นฝั่งขวามือนะครับนี่ แล้วก็ ผมเล่นสองทางนะเล่นสองทางไปออกตัวนี้ครับนี่นี่ ออก ออกมาสายเดียวออกรูรูที่มันอยู่ขอบสุดฝั่งนี้ที่มันเขียนว่าน่ะเขียนตามนั้นแหละครับนั่น ออกมาแล้วก็ไปไหน มานี่ครับ นี่นี่ มาเข้า ไอ้ power เสียงกลางข้างบนนี่เป็น power เสียงกลางเนาะ มาเสียบเข้านะครับแล้วก็ ผมเอาสายลิงก์นี่ลิงก์หากันเห็นไหมครับ นี่ ลิงก์หากันเสียบจาก channel นี้มาหา channel นี้เนาะอ่ะมันก็ดังคือมาสายเดียวแต่ดังสอง channel อันที่จริงมันกดตัวนี้ได้นะครับนี่กดให้มัน เล่นแบบ แจ็คตัวเดียวเล่น สองขาได้นะครับแต่ว่าผมจะ ไอเล่นแยกนะครับปรับ <laughs> เร่ง volume แยกได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมเลยทำแบบนี้ อันต่อไปตัวนี้เสียงกลางผ่านไปแล้วเนาะนี่มาแค่นี้นะเสียงกลาง อันต่อไปคือสายเบส ตัวนี้คือจาก pre นะครับจาก pre เหมือนเดิมแต่ว่าไอ้รูฝั่งนี้นี่นี่ที่มันเขียนตัวนี้นะครับนี่ มันจะคือเบสนะครับคือเบส ไอ้สายเบสผมก็ ต่อมาออกมานี่ครับ ไปไหนไปที่ cross ฝั่งซ้ายนะครับนี่ cross ฝั่งซ้ายมือ นะครับแล้วขาออกก็คือตัวนี้นะครับนี่นี่ที่มันเขียนว่า low เนาะเขียนเขียน low นี่ครับนี่ ก็ออกมา คือ ไอ้ cross นี่ฝั่งหนึ่งผมเล่นเสียงกลางฝั่งหนึ่งผมเล่นเสียงเบสไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นแบบ เล่นรวมมากกว่านะครับเพราะเพราะว่าผมส่วนใหญ่ตั้งตู้รวมกันนะครับ อ่าผมเลยเล่นแบบนี้เลย แล้วสายเบสไปไหน ไปลงที่ power bass นะครับ อ่าไปเข้าที่ channel นี้นะครับ แล้วผมก็เอาสายลิงก์เหมือนเดิมลิงก์จาก channel นี้มาหา channel นี้นะครับ ก็ไปสอง channel เหมือนเดิมนะครับแค่นี้เอง อ่ะก็ลองไปต่อตามผมได้นะครับใครที่ ไอ จะลองต่อผ่าน pre นะครับต่อผ่าน pre นี่คือ ทำไมผมถึงต่อผ่าน pre ก็มันมีอยู่หลายอย่างนะ ผ่าน อี คิว ก็ได้ผ่าน pre ก็ได้เนาะแต่ว่า ช่างเขาบอกว่า ยังไงล่ะ ถ้าเราต่อผ่าน pre แล้วเสียงมันดีเสียงไมค์ดีเสียงเพลงดี เราก็ไม่จำเป็นต้องหา อี คิว มาใส่ก็ได้มันก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าถ้าเสียงมันดีแล้วนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะผมแต่พอดีเสียงมันดีแล้วผมก็เลยไม่หา อี คิว มาใส่นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะลองไอ้วิธีไม่ให้ไมค์ไมค์มันหอนเนาะทำไงอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวไปดูไอ้ วิธีแก้ไมค์หอนเดี๋ยวเสียบสาย ตัวนี้ผมเอามาแต่ตู้เสียงกลางนะตู้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้หนึ่งคูณหนึ่งเป็นดอกคานี้แล้วก็แหลมคอมห้าศูนย์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงผมเสียบแค่เสียงกลางเนาะ ดูดูมือครับเริ่มเริ่มสั่นแล้ว <laughs> จนบ่ายแล้วยังไม่ได้กินข้าวอยู่ครับนี่ <laughs> อ่ะผมเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอเบสผมจะไม่ได้ใช้เนาะ แต่ตัวนี้ผมจะ ไอ มาทำไมหอนแบบแก้ไมหอนเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดู ข้างหน้า อ่านี่ครับ ก็ ไม่มี อี คิว บางคนบอกว่าไมค์มันจะหอนนะไม่มี อี คิว แต่ว่าสำหรับผมแล้วมันไม่หอนนะ นะครับไม่หอนคือยังไงล่ะเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง คือสมมุติว่า ไอ้ตัวนี้นี่ เปรียบเทียบเหมือนเป็น อี คิว ห้า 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 band เนาะ อี คิว ห้า band นะครับห้าสไลด์นะครับ มันก็หลักการทำงานมันก็เป็นแบบนี้ครับ คือสมมุติว่า อี คิว สามสิบเอ็ด band ใช่ไหมครับ เราหมุนตัวนี้ตัวเดียวนะครับนี่มันมันจะแยกไม่ได้เหมือน อี คิว แบบสามสิบเอ็ด band เขาเนาะ คือเราหมุนตัวแรกนี่สมมุติเราหมุน อี คิว ตัวแรกนี่ปุ๊บ มันเหมือนเราไปดึง อี คิว ประมาณ หลายก้านเลยดึง อี คิว ประมาณ ห้าหก ก้านเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอ้ปุ่มนี้ ก็ถัดมาอีก ห้าหก ก้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่มนี้ถัดมาอีก นะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับแบบแบบพูดง่ายๆคือ ไอ้ในปีนี้เราหมุนปุ่มเดียวนี่มันเหมือนเราไปดึง อี คิว หลายก้านเลยอะไรประมาณนี้นะครับแบบเขารวมเนาะ เหมือนอย่างแหลมนี่นะครับ เราหมุนแหลมตัวเดียวมันก็เหมือนเรา สมมุติว่าเราเร่งแหลมสุดมันก็เหมือนเราดึง ดึงเสียงแหลมลงเอขึ้น ขึ้นหลายก้านอะไรประมาณนี้นะครับขึ้นแบบหลายตัว ไอในย่านเสียงแหลมน่ะคือมันดึงขึ้นหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราเปรียบเปรียบเหมือน อี คิว เป็นปีเหมือนปีเป็น อี คิว อะไรประมาณนี้นะครับนี่หลักการทำงานก็คล้ายๆกันแหละแต่เพียงแต่ ไอ้มันแยก แยกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแยกแบบ ความถี่แบบแบบให้ละเอียดเลยไม่ได้นะครับแบบมันจะไปแบบรวมๆกัน อ่ะ นะครับ เดี๋ยว อันดับแรก เราไปฟังเสียงไมค์กันว่าไมค์จะเสียงเป็นไงนะครับไปกันเลย อ่ะครับก็ผมจะใช้ไมค์เป็นไมโครเทคนะครับนี่เป็นไมโครเทครุ่นนี้นะครับ ก็ ตองเจ็ดดีนะครับ ไอ้ไมค์รุ่นนี้นี่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับคือ ข้อดีคือเสียงนี่จะใสๆนะครับถ้าใครชอบเสียงแบบซิบๆนะครับโอ้ตัวนี้ ถูก ถูกทางเลยนะครับมาถูกทางเลยแต่ว่าถ้าใครจะเอาเสียงหนาๆ เอาเสียงหนาๆพุ่งๆนะครับก็ ลองไปตัวอื่นดูแต่ว่าถ้าจะใครใครจะเอาเสียงแบบใสๆแบบ เสียงนิ่มๆใสๆนะครับนี่ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับอ่า ก็เดี๋ยวจะลองเป็นตัวนี้แหละนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้พ่อผมพูด เอาเอาหนาตู้เลยเด้อเดี๋ยวเอาหนาตู้เลยว่ามันหอนบ่ ถ้ามันหอนก็ดึงตัวไหนลงจังสันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับถ้าถ้ามันหอนให้ดึงตัวไหนลง อ่ะ
โล โลโล โล โล ทดสอบทดสอบ
อ่ะ
ทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คเช็คทดสอบ ฮัลโหล test ฮัลโหล test
อ่านี่ครับก็เสียงก็จะประมาณนี้ นะครับถ้า ถ้ามันไปหอนที่เบสเราก็ดึงตัวนี้ลงตัวนี้ผมผมจะใช้แบบนี้ประจำนะถ้ามันหอนที่เบสผมจะ
ทดสอบทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ
เอาบ่อหน้าตู้เลยมึง
ทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ ทดสอบทดสอบ
อ่ะ
เช็คเช็คทดสอบ
อ่ะได้ยินไหมครับ
ทดสอบ
เอาเอาให้มันหอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหอนเดี๋ยวสิบอก อ่ะหน่อยหนึ่ง
ทดสอบ
อ่านี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับมันมันเริ่มเริ่มจะมีหอนแล้ว อ่ะ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าเดี๋ยวนะครับเอมันคือบ่หอน <laughs> จะจะทำให้มันหอนนะครับมันไม่ยอมหอนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ เอาง่ายๆนะครับคือถ้ามันหอนนี่ เราก็ลดแหลมลง นะครับลดแหลมลง นะครับถ้ามิกใครไม่มีไอ อี คิว ตัวนี้เนาะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะดึงตัวนี้ลงนี่ผมจะดึงตัวนี้ลง นะครับจะดึงตัวนี้ลง แต่ว่าถ้าใครไม่มีไอ อี คิว ในในมิกเนาะเราก็มาหมุนตรงนี้นะครับนี่ หมุนตรงนี้ อ่า เอาบ่
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบสองสามสี่
เอาเข่าไกลๆเลย
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบทดสอบเสียง
เริ่ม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 ได้ยินแล้ว
ทดสอบทดสอบ
<laughs>
เช็คเช็คทดสอบเสียง
เอานั่งลงนั่งลงก็ได้โอ้ นั่นละ <laughs>
เช็คเช็คทดสอบทดสอบสองสามเสียง
อ่านี่มันเริ่มเริ่มมีหอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ลงนะครับ ดึงตัวนี้ลง อ่ะ
ลูกฮัลโหล ลูกเช็คทดสอบทดสอบ
เห็นไหมครับ
ทดสอบ เช็คทดสอบเช็คเช็ค
เห็นไหมครับไอ เสียงหอนมันหายไปนะครับถ้ามันยังเอาไม่อยู่เดี๋ยวจะบอกถ้าถ้าสมมุติว่าตัวนี้ดึงดึงตัวนี้ลงแล้วยังเอาไม่อยู่อีก มาตัวนี้ครับตัวนี้สามที่มาเอาแหลมใน ในปีลงสักหน่อยนึงนะครับอย่าเอาลงเยอะนะครับเอาลงนิดเดียวพอเดี๋ยวเสียงมันจะ เป็นทึบๆมันจะไม่น่าฟังเนาะ นะครับ อ่ะ
เช็คเช็ค เช็ค ทดสอบทดสอบสองสามสี่ทดสอบ เช็คเช็ค
เดี๋ยวขึ้นอีกก็ได้ โอ้
โลโล โลหนึ่งสอง
แรงไปแรงไป อ่า
โลหนึ่งสองสาม โลหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบทดสอบ
อ่า แต่ว่า คงไม่มีใครเขามาพูดระยะนี้นะครับ คือประมาณอย่างอย่างน้อยก็ประมาณสองเมตรเบิ่งบ่บอกประมาณสองเมตร คงไม่มีไผมาลอง <laughs> มานั่งเว้าอยู่หน้าตู้สิเนาะ
ทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบสองสามสี่
อ่านี่ครับ นี่ถ้าเราออกมาห่างเราถ้าเสียงมัน รายละเอียดเสียงมันดูเหมือนไม่ไม่ซิปเนาะเราก็เอาขึ้นนะครับ
ทดสอบทดสอบเช็คทดสอบ
อ่าแหลมมาแล้ว
ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบ เช็คทดสอบ สองสามสี่ทดสอบทดสอบ
เห็นไหมครับ ก็ บางคนว่าไอ้ มันไม่มีคิวมาตัดไม่หอนนะครับ แต่มันก็ไม่หอนนะ ผมใช้ปีมันก็ไม่หอนนะครับนี่ นี่ก็บางคอมเมนต์เขาคอมเมนต์มาว่ามันต้องมีคิวแต่ว่าถ้ามี อี คิว นะก็จะดีอยู่นะครับก็จะดีเพราะว่ามันจะปรับได้เยอะกว่าเนาะแต่ว่าตัวนี้คือมันใช้ได้แล้วผมก็เลยเอาแบบนี้ไปเลย นะครับก็มันมันก็ไม่หอนนะไปไปงานที่ไหนมันก็ไม่หอนนะครับไม่ค่อยหอนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองเอาแหลมในปีขึ้นให้สุดเลย
เช็ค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  ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค ทดสอบทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
เป็นไงครับเสียง แบบ คือระยะนี้ไม่หอนก็ส่วนใหญ่ไม่มีใครเขามาใช้ประมาณนี้เนาะ นะครับ ถ้าเราจะใช้ใกล้ตู้นี่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ แบบนี้ ใช่ไหมครับแบบ สมมุติว่าตั้งเวทีใช่ไหมครับ ตู้มันจะไม่ได้หันใส่คนคนร้องมันจะไปแบบข้างๆเนาะมันไม่หอนอยู่แล้วนะครับ อ่านี่ครับ เอาลองไปเรื่อย
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
เดี๋ยวลองเปิดเอฟเฟกต์
เช็คเช็คเช็ค เช็ค เช็ค เช็คทดสอบ ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
กล้องไป <laughs> มันก็ลดได้นะครับนี่ลดได้
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ห้า ทดสอบทดสอบ
อ่านี่ครับก็ เป็นไงครับ เอาเอาลองแบบที่สมมุติว่า mix เราไม่มี อี คิว เนาะไม่มี อี คิว ใน mix เราเอาไว้ตรงกลางเลยนี่สมมุติสมมุติว่าไม่มี อี คิว นะครับ เราก็มาลดในนี้เอานะครับนี่ลดในนี้เอา
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
เดี๋ยวลองปิดปิดเอฟเฟกต์
เช็คเช็คเช็ค ทดสอบทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
เป็นไงครับ ก็ นี่ครับคือเสียงมันดีอยู่แล้วเนาะ คือระยะประมาณ สี่ห้า เมตรนี่เปิดแรงได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้า ประมาณสองเมตรเนาะจากตู้ออกมาประมาณสองเมตรถ้าคนยืนยืนร้องประมาณนี้นี่
ทดสอบทดสอบ
มัน
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
ต้องลดแหลมนะครับแต่ว่า
ทดสอบสองสามสี่ทดสอบเช็คเช็ค
นู่นครับ คนยืนพูดอยู่นู่น
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบสองสามสี่ทดสอบ
อ่านี่ครับ ก็รายละเอียดเสียงก็ ดีอยู่นะครับสำหรับผมก็แค่นี้ก็พอแล้วเนาะก็ไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรมาใส่อีกนะครับ อ่าก็ไปถาม ไอ ช่างอื่นๆเขาเขาก็บอกว่าถ้าเสียงมันดีอยู่แล้วนะครับถ้าเท่านี้มันก็โอเคแล้ว ก็ไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่อีกนะครับนี่ ก็สูตรผมมันแปลกๆเนาะ คนอื่นเขาต่อผ่าน อี คิว กันนะครับไปผมไปหลายเจ้าแล้วนะไปเห็นหลายเจ้าแล้วมีแต่ อี คิว หมดเลยนะครับปีไม่มีเลย นะครับคือไปเจอมาเยอะแล้วไม่มีแบบนี้เลยนะครับคือผมเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกเลยที่ทำแบบนี้
ทดสอบทดสอบทดสอบสองสามสี่ ทดสอบทดสอบสองสามสี่ ทดสอบ เช็คเช็ค
เป็นไงครับ เดี๋ยวจะเอาเสียงแบบซิบๆเลยเนาะ ลองดู
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คสองสามสี่ทดสอบ
อ่านี่ครับ ก็ จะประมาณนี้ตัวนี้คือ อี คิว คือไว้กลางหมดเลยนะครับคือไม่ไม่ได้ไปยุ่งเลยเปรียบเทียบเหมือน อี คิว ไม่มีเนาะเหมือนไม่มี อี คิว พวกนี้นะครับคือใช้แต่พวกนี้นะครับ มันก็ไม่หอนนะ นะครับก็ไม่หอน
ทดสอบทดสอบสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
อ่าเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งคือ เราลอง โอ้ไฟวิ่งมาในมิกลองเอาเกียร์ขึ้นแรงๆเกินๆเนาะมันจะเป็นยังไง
ทดสอบทดสอบ เช็ค ทดสอบ
อ่านี่ครับ
ทดสอบสองสามสี่ ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ
สังเกตดูไหมครับว่าเสียงมันออกแตกๆนะครับนี่ปุ่มนี้สำคัญนะ นี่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 ปุ่มนี้สำคัญนะครับถ้ามันเกินขึ้นไปเสียงมันจะแตกๆเนาะ แล้วทำให้หอนเร็วนะครับหอนเร็ว เราต้องลดลงประมาณสัก ไอ้มิกแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ละแต่ไอ้มิกแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายี่ห้อนี้ผมรู้สึกว่าประมาณสักห้าโมงนี่ นะครับก็ ตัวนี้ผิดถูกผมขออภัยด้วยนะครับก็แต่ว่าตัวนี้ผมเอาตามที่ ที่ผมใช้มาเนาะใช้มาประมาณ สิบงานแล้วนะครับนี่รับงานไปประมาณสิบงานแล้วนะครับแต่ผมจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับนี่แต่ไมค์ไมค์แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับบางตัว บางตัวเอาขึ้นก็มีนะครับบางตัวเอาขึ้นก็มีนี่ผมมีไมค์แบบนี้ด้วยนี่นี่นี่ นี่ไมค์ ไมค์ราคาถูกนะตัวนี้ผมสำรองไว้เผื่อ เผื่อพวกนี้มีปัญหาเนาะผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับนี่ เสียงเสียงพวกนี้มันจะทึบๆไม่ใสนะมันจะไม่ใสแต่ว่ามันก็ เราก็มาปรับตัวนี้เอา นี่นี่มาดันพวกนี้เอานะครับแต่ว่าคือ ไมโครเทคตัวนี้ไม่ต้องไปดันอะไรมากเลยนะครับเสียงมันจะซิบๆอยู่แล้วเนาะนี่ไมค์ตัวนี้มันจะใสๆเลยนะครับแบบ เน้นแบบเสียงแบบ ยังไงล่ะ แต่ถ้าจะเอาเสียงหนาๆนะครับก็ลองไปยี่ห้ออื่นเนาะถ้าจะเอาเสียงแบบหนาๆแบบพุ่งๆนะครับ แต่ตัวนี้มันจะ ใสๆซิบๆนะครับ อ่าตัวนี้เอาตัวนี้ลงแล้ว โอ้
เช็คเช็คเช็ค ทดสอบทดสอบ ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ
อ่านี่ครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปรับไมค์แล้ว เวลาเราเปิดเพลงเสียงเป็นยังไงโดยที่เราเวลาพูดไมค์ไม่ต้องไปปรับอะไรเลยเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับแบบ สมมุติว่าเวลาเราจะพูดไมค์ เราไม่ต้องไปปรับเสียงเพลงนะครับ คือสามารถพูดไมค์ผ่าเสียงเพลงได้เลยเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะเอา โทรศัพท์มาต่อเปิดเพลงให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงแล้วก็เวลาพูดไมค์นี่เราไม่ต้องไปหมุนอะไรเลยนะครับแบบ คือหยุดเสียงเพลงลงก็พูดไมค์ต่อได้เลยโดยไม่ต้องปรับอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเนาะ
รอบนี้จัดให้สายเมาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้คึมแล้วคึมแล้ว
ถึงน้องสิเมาสุมือถึงมือสิกำแต่ขวดอย่าคมหักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา บอกให้พอดอกหาจริงมีแต่เธอทิมป้าเป็นสาวขี้เหล้าจนไทยบ้านสา
เช็คเช็ค ทดสอบทดสอบทดสอบ
เมาบ่เป็นท่าจะใคร
ทดสอบสองสามสี่เช็คเช็ค
สิเอา
เห็นไหมครับ
ทดสอบ
เห็นไหมครับ
ความจริงใจบ่ได้วัดกันที่
ทดสอบทดสอบ
กรี
เช็คเช็คทดสอบ
เห็นเมาจังสี่ก็อย่าเฝ้าตีเฝ้าไหล คัน
อ้าวหยุดเพลงแล้ว
ทดสอบทดสอบ
อ่าเห็นไหมครับ
ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ เช็คเช็คเช็ค
ตัวนี้คือไม่
ทดสอบทดสอบ
ไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะลองเป็นเพลงคาราโอเกะมั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเป็นเพลงคาราโอเกะเนาะก็หลายคนมีปัญหาผมผมไปเจอมาหลายคนเนาะ บางคนมีปัญหาเวลาเปิดคาราโอเกะนี่ แล้วร้องเพลงนี่ แล้วแหลมมันออกเกินเขาไปลดใน อี คิว นะครับแล้วก็ เวลาพูดไมค์เสียงกับทึบเขานี้นะครับแบบ เสียงไม่ใส นะครับแล้วก็ร้องไอเวลาเปิดเพลงนี่เพลงเสียงไม่ใสนะครับ แต่เสียงไม่ได้แต่เสียงเพลงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า เสียงเพลงได้เสียงไมค์ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับมันจะขัดกันเดี๋ยวตัวนี้มาลองดูนะครับแบบ เปิดเพลงไว้แล้วก็พูดไมค์ไปด้วย
เช็คเช็คเช็ค ทดสอบทดสอบทดสอบ สองสามสี่ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ
อ่าเห็นไหมครับ
ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบทดสอบ
เห็นไหมครับ
ทดสอบทดสอบสองสามสี่ ทดสอบทดสอบ
คือตัวนี้ผมไม่ต้องไปยุ่งยุ่งเลยนะครับ
เช็คเช็ค เช็คทดสอบ
อ่า อี คิว ก็ไว้ตรงกลางหมดเลย อ่าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าใครเสียงทุ้มเกินแล้วก็ลงใครเสียงบางๆก็เอาขึ้นมัน อืม
ทดสอบทดสอบสองสามสี่ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่ เช็คเช็ค ทดสอบทดสอบ สองสามสี่ทดสอบเช็คเช็ค
อ่าโอเคครับก็ เป็นไงครับ มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะขอมาอยากเห็นว่า วิธีต่อสายแล้วก็ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า ไอ้ไมค์ผมหอนแก้ยังไงนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เนาะว่าเขาใช้เครื่องแบบไหนกันนะครับก็ผมไม่เห็นนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ผมมาทำแบบให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ นะแบบ mix มันก็จะคล้ายๆกันหมดแล้วเนาะไอการปรับนี่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีแตกต่างกันไปไม่เยอะหรอกนะครับคือเพิ่มเติมปุ่มอะไรขึ้นมาพวกนั้นแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าพวก การปรับนี่ก็จะคล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งผมที่ผมยังไม่ได้บอกคือไอ โอ้ตัวนี้ไม่พูดถึงดีกว่ามันจะยาวเนาะมันจะยาวนะครับ อ่าก็เป็นว่าคลิปนี้คือ มาต่อสายให้ดู ไอ้มีคอมเมนต์หนึ่งใน TikTok เนาะขอมาบอกว่าให้ต่อสายผ่าน pre ไอ้ผมไม่ได้ต่อสามทางนะ ไอ้เขาขอมาบอกว่าต่อสามทางยังไง ผมไม่ได้ต่อสามทางนะผมผมต่อแค่สองทางนะครับ คือ pre เล่นแหลมกับกลาง แล้วก็เบส คือ pre นี่ทั้งแหลมทั้งกลางทั้งเบสนะครับ ลงมาแต่ว่าลงมาหา cross นี่คือจะแยก แยกเบสออกนะครับ เบสคือฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ผมจะใช้ปรับเบสนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้คือปรับแหลมกับกลาง แต่ว่าผมเล่นแค่สองทางนะครับ ไอ้แหลมกับกลางที่ลงมานี่คือลงมาจากตัวนี้แหละลงมาจาก pre นะครับ แต่ว่าไอ้เบสนี่ เบสนี่แยกอิสระมาจากจาก pre เลยนะครับ ผมเอาแยกมาจาก pre เลย คือไม่ได้เอารวมลงมาแล้วค่อยมาแยกที่ cross นะ คือมันแยกเสียงเบสกับเสียงกลางมาที่ cross เลยเพราะว่าเอ้ยมามาที่ pre เลยเพราะว่า pre ผมมี เดี๋ยวให้ดู อ่านี่ครับมันมีมี cross นะครับ pre บางรุ่นมันก็ไม่มีเนาะ pre บางรุ่นไม่มีเราก็เอามาแยกที่ cross เอา cross เดี๋ยว cross ตัดออกนะครับ แต่ตัวนี้มันตัดมาตั้งแต่ pre เลยนะครับ ตัดมาแต่ pre เลยแล้วก็มาตัดที่ cross อีกทีนึงนะครับนี่ผมจะต่อแบบนี้แหละ นะครับ ก็แบบง่ายๆเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใครจะทำตามก็ลองไปทำตามได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ อ่านี่ครับตู้ก็ หนึ่งคูณหนึ่ง กลางคานี้แหลมคอมห้าศูนย์นะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับ นี่ครับ เครื่องผมมีไม่เยอะนะ ผมไปเห็นหลายเจ้าแล้วมีเป็นกองเลยนะครับ แต่ของผมนี่มีแค่นี้เอง นะครับ ก็ว่าจะทำแปดคูณแปดนะครับนี่ เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้ตัวเดียวมันใส่ได้แปดเนาะแต่ตัวนี้มันมันไม่ได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะหาเครื่องอื่นมาใส่นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกเนาะเอาเครื่องที่มันขับ เสียงกลางได้แปดเลย เดี๋ยวจะเอามาใส่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันได้แปดอยู่แล้วเนาะนี่ตัวนี้ ก็ แปดคูณแปด แค่ในกล่องเดียวนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบนั้นเลยนะครับโอเคครับก็ ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ